แนะนำแหล่งท่องเที่ยวกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะถ้าจะไปทางใต้นะคะก็สงขลาค่ะสงขลาเนี่ยเขาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ด้วยไฟแสงสีแบบนี้เลยนะคะประดับประดาเป็นอุโมงค์ยาวประมาณ20 เมตร แล้วก็นี่ค่ะ 2023 แล้วจะเปิดไฟตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มนับตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมค่ะ ตรงนี้เป็นที่ จัดงานของเขาเนี่ยนะคะก็คือฝั่งเขาเรียกว่าสวนสาธารณะเมืองสงขลาฝั่งลานจอดรถโรงเรียนมหาวชิราวุธในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ ก็เป็นการจัดกิจกรรมแห่งความสุขสร้างความสุขให้ชาวสงขลาเพราะว่าตรงนี้ติดกับชายหาดชลาทัศน์ใกล้ๆกับสนามกีฬาติณสูลานนท์นะคะส่วนคืนวันที่ 31 วันส่งท้ายปีเนี่ยนะคะจะมีคอนเสิร์ตเต๋าสมชายและมอสปฏิภาณมีการแสดงจุดพลุ แล้วก็นับถอยหลังร่วมกัน